สวัสดีครับ มื้อนี้ค่ายดอนมาต่อนก ต่อนกอีหลุ่มครับผม เข้ามาแล้วครับ เข้ามาใกล้แต่ว่าบ่ทันถึงหุ่นครับผม กล้องซูมบ่ถึงมันไกลเกิน แดดฮ้อนครับ ตั้งกล้องใกล้บ่ได้ แดดฮ้อนจัด สิติดบ่ครับ ถ้าเบิ่งครับ ลมก็แฮง ย่างเข้ามาใกล้แล้วครับ เห็นบ่ครับ ไกลพู้นล่ะ ดำๆ ย่างเข้ามาใกล้แล้วครับ <coughs> กำลังสิหาเหลี่ยมเตะปากกันครับ ย่างวนอยู่นะครับ บ่เข้าตีครับ ยังบ่ทันกล้า รู้สึกว่าสิติดแล้วครับผม เดินขยักขยักแล้ว ไปเก็บก่อนครับ ติดแล้วครับผม โอเคครับ ครืนผีเสื้อ ครืนผีเสื้อ 16 หลัก 32 บ่วงครับ ติดเรียบร้อยครับ ตั้งกล้องอยู่ไกลครับ ประมาณเกือบ 100 เมตร แดดมันฮ้อน ตั้งใกล้บ่ได้ครับ ครืนผีเสื้อ 16 หลัก 32 บ่วงครับ งานอีหลุ่ม โอเคครับ น้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับผม เอาเต็มคอครับ บ่มีหลุดครับ โอเคครับ สุดยอดครับผม